สบายดีพี่น้อง ป้องปายเบิดทุกหม่องทุกบ่อนที่เคารพฮักแพง มื้อนี้พ้อกับบ่าวลาวเก่าเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวลาวพาเลาะ มื้อนี้มาขนข้าวพี่น้อง ขนข้าว
นี่คือข้าวจะไปปั่นแล้ว
ขนข้าวพี่น้อง มื้อนี้ เกี่ยวข้าวแล้วแล้วก็พากันขนข้าวบัดนี้ อ่าแล้วก็สิเอาไว้ไปปั่นพี่น้องอ่าถ้าคิดได้ส่ำใดก็คอยติดตามมันกันเด้อพี่น้องเด้ออ่าอันนี้คือคือข้าวไร่พี่น้อง ข้าวไร่เฮานี่แหละอ่าแล้วก็จักสิเป็นจั่งใดอืมสิได้หลายส่ำใดก็คอยติดตามมานำกันนี่คือน้องชายเพิ่นเป็นผู้กองพี่น้องอ่าพากันขนตอนนี้ อ่าสิเต็มรถแล้วพี่น้องเอ้าคอยติดตามมานำกันพี่น้อง ไป ไปแล้วพี่น้อง ขนข้าวพี่น้อง
โอ้
แดดแดดทอด นี่พี่น้องข้าวก็เต็มรถ
เต็มรถเลย ท่าน
สิปั่นข้าวพี่น้องมื้อนี้ เบิ่งหน้าพี่น้องแดงแจ๋เลย
อ้า โชเฟอร์ อันนี้ก็โชเฟอร์ครับ อันนี้ก็ทาง ทางอย่างนิดนึงพี่น้อง เข้าเต็มรถเลย
แก่แล้วล่ะก็แก่แล้วล่ะก็สิปั่นพี่น้อง อ่าแต่บ่ฮู้ว่าสิได้จักสอบขอติดตามชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อ่า ผลงานที่ว่าเข้าเข้าอยู่ตลาดดงพี่น้องเข้าให้ อันนี้อันนี้คือเข้าให้เนาะ อ่าเดี๋ยวติดตามชมว่าเข้าให้สิได้จักสอบแล้วก็ บ่าวลาวสิพาพี่น้องเมื่อเกี่ยวข้าวอยู่บ้านบ่าวลาวอีกพี่น้องไอ้ตามชมมากันอ่าว่าอยู่พี่กับอยู่พุ่นทางใดสิทางใดสิมานกันพี่น้อง ไอ้กี่บาคือจะบ่สู้ทางนั้นแหละเพราะว่าทางนั้นมันหลายกว่าทางนี้ อ่า เข้ากับสาวระดาวัน เพิ่นสิมานั่งเคียงข้างเป็นกำลังใจให้เพิ่นว่า ขับรถเพิ่นว่า แม่นบ่เป็นกำลังใจหรือเมื่อย
เป็นกำลังใจให้
หรือเมื่อยเอง
ไม่ได้เลย
เมื่อยเองขี้คร้านย่างเพิ่นว่า นี่แหละพี่น้องชีวิตชาวนาพี่น้องเอ้ย เพิ่นบอกว่า ไอ้ ไอ้หยัง หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินเพิ่นว่า
หลังคือฟ้าหน้าสุดินเห็นบ่
ชีวิตชาวนาเด้มันเอาเดี๋ยวนี้แหละ เอาให้เบิ่งทางหลังเลยที่มีจักคนทางหลังน่ะลุก
บ่เห็นคนชอบเข้าท่วมหมดเลย บ่เห็นคน
คนเป็นอย่างมาหลัง เบิดครอบครัว
บนครอบครัวบ่เห็นคนเห็นแต่เขา
ลุกขึ้นที่กัน
ไม่ยันตกรถบ่เคยนั่งรถหอซ้ำ
เออให้เบิ่งถ่ายงาม
อันนี้ก็คนมานำ เบิดครอบครัวเลย
ถ่ายงาม เห็นเบิดบ่
เห็น
กระแทมเที่ยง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 ขึ้นไปมือกล้องก็ต้องมาเนี่ยเลย
อันนี้คนมานำ อันนี้ก็โซเฟอร์ เฮ้ยจอดนี่เขาบ่ไปนำใด
นี่ใช่ ลงไปถ่าย
เอาใครอยากใครอยากกินน้ำ
เอากระลงเลยไหมสองเข่าได้ไหม
อันนี้ก็คือกล่องข้าวเนาะ แต่ข้าวยังสุกบ่เบิด มาแล้ว มาแล้ว
เป็นจังได
ไงบ้า
ไงอยู่
ไง
เขาก็ บ่หลายปานใดพี่น้องเอ้ย เขาให้เขาบ่ได้ดำเนาะเขาซักเอา ก็สิได้อยู่ประมาณสิบกว่าสอบพี่น้อง
บ่ฮอดเช้านะเฮ้ย
คันได้
บ่ฮอดเนาะเกี่ยวยังบ่เบิดเนาะ
ได้ประมาณสิบห้าสอบพี่น้อง อ่าว่าลาคิดว่าได้อยู่ประมาณสิบห้าสอบ สิเป็นจังไดล่ะ
เอาลง บ่ละเอาลง
คอยติดตามมานำกันพี่น้อง
อันนี้คือ ตอนบ่าวลาวขนข้าวลง ขนข้าวลง
พี่น้องมา ซอยกันพี่น้อง
บอกเมียบ่เนาะหรือบอกพี่น้อง <laughs> บอกเมียบ่เฮ้ย
ฮะ
บอกเมียบ่หรือบอกพี่น้องคนใจ
บอกเมียไปเมียไปซอยพี่น้อง
<laughs>
เจอเป็นคนเอง
เอาให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่า เห็นหน้าใด
บอกน้ำมากินเลยวะ
บอกป้าเอามาให้อยู่เมื่อกี้นี่ บอกรัตนาเอามาให้แล้ว
ป้าป้าได้ป้าเนี่ย
แม่เอาน้ำมาให้กินแน่
ตอนนี้ก็กำลังลานขี้ลานพี่น้อง กำลังลานขี้ลาน รอติดตามโซนมากันพี่น้องโอ้แดดหลาย มันฮ้อนแดดพี่น้องเอ้ย แดดบ่ จะเป็นแดดเนาะ
สุดยอดสุดยอด
ฮ้อนขนาด เกี่ยวข้าวจนจะตาย แดด เดี๋ยวจักสิบพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
คนมาใหม่มาแล้ว
ได้สามสิบห้าสอบพี่น้อง โอ้ยมันแดด แดดขนาดมื้อนี้นะ ทั้งหมดได้สามสิบห้าสอบพี่น้องเอ้ย รอบแรกรอบแรก เอาไว้สนีพี่น้อง